สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องSomYing Channel นะคะ วันนี้นะคะน้องหญิงจะพาทุกคนมาชม MG Extender นะคะ รุ่น C นั่นเองค่ะ เป็นกระบะตัวเตี้ยนะคะ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รุ่นนี้เนี่ยรถคันนี้เนี่ยเป็นของพี่พันธ์นะคะ แล้วก็พี่เพชรเดี๋ยวน้องหญิงเนี่ยจะนำรถคันนี้เนี่ยไปส่งให้พี่พันธ์แล้วก็พี่เพชรในวันที่ ยี่สิบเก้า ที่จะถึงนี้นะคะ ก็คือพรุ่งนี้นั่นเองวันจันทร์นะคะ ซึ่งพี่พันธ์เนี่ยก็เจอน้องหญิงจากช่องทาง YouTube นะคะ แล้วก็ได้มีการโอนจองออนไลน์มาแล้วน้องหญิงเนี่ยก็ได้มีการส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ ไปเซ็นให้ถึงบ้านเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นัดรับรถกันเดี๋ยวน้องหญิงจะเก็บภาพบรรยากาศนะคะ รับรถไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ ให้ดูกันนะคะว่าลูกค้าได้รับรถคันนี้แล้วเนี่ยจะมีความสุขขนาดไหนนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาชมกันว่ารถคันนี้เนี่ยน้องหญิงติดตั้งอะไรอุปกรณ์อะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ ซึ่งพี่พันธ์เนี่ยก็ได้ออกรถกับน้องหญิงนะคะ ในโปรดาวน์ หมื่นเก้าพัน นั่นเองค่ะ ตามคลิปที่น้องหญิงได้รีวิวก่อนหน้านี้เลยเป็น MG Extender GC รุ่น C สีดำนั่นเองค่ะ รถคันนี้เนี่ยตกแต่งอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ ก่อนไปชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องหญิงด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ของ MG Extender GC รุ่น C คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้านะคะ แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนั่นเองค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา หก สปีดค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของ MG Extender นะคะ รุ่น C ของเราเนี่ย ด้านหน้านะคะมีเป็นไฟ Daytime Running Light นะคะ ที่เป็น Full แอล อี ดี หรือว่า Dual เอ่อ Dual Daytime Running Light นะคะ เป็น แอล อี ดี ให้ความสว่างชัดเจนค่ะ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะคะ จะดูด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ ซึ่ง MG ของเราเนี่ยจะไม่มีตัวไฟตัดหมอกนะคะ ไฟหน้าของเขาเนี่ยก็สามารถปรับสู่เขาเรียกอะไร ปรับเปิดปิดอัตโนมัติได้ด้วยนะคะ ในเวลาที่ลูกค้า มีแสงน้อยหรือว่าในเข้าที่อุโมงค์หรือว่าทางที่มืดเนี่ยไฟมันก็จะเปิดปิดให้อัตโนมัตินะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าค่ะ เป็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่นะคะเอ่อเป็นสีโครเมียมด้านนอกนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็นสีเงินแบบนี้เลยค่ะ สามชั้นแบบนี้มาพร้อมกับโลโก้ MG ขนาดใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะ นี่เลยค่ะเป็นล้อกระทะนะคะ ขอบ สิบห้า นะคะ มาพร้อมกับฝาครอบค่ะ ซึ่งล้อกระทะตัวนี้เนี่ย ให้ฝาครอบมาด้วย แล้วก็มาพร้อมกับยางแม็กซิสที่มาจากโรงงานนะคะ สเปคยางของเขาเนี่ยอยู่ที่ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า นั่นเองค่ะ ซึ่งลูกค้าสามารถอัปเกรดเปลี่ยนเป็นล้อแม็กได้นะคะ ถัดมาค่ะ เป็นกระจกมองข้างสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างขนาดใหญ่นั่นเองนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยพี่พันเลือกเป็นเปอร์เซ็นต์ฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะคะ คันนี้น้องหญิงติดเป็นฟิล์ม วี คูล ให้เลยค่ะ ด้านนอกเนี่ยจะดูอาจจะมืดนิดนึงนะคะ แต่ว่าด้านในเนี่ยใส่แล้วก็ชัดด้วยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับ คิ้วกันสาดด้านหน้าแล้วก็ช่องแคปให้ด้วยนะคะ ส่วนที่มือจับของ MG Extender รุ่น C ของเราเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมาจากโรงงานแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เข้ากับตัวกระจกมองข้างสีดำด้านของเขานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันต่อค่ะ ในส่วนของกระบะท้ายนะคะ นี่เลยค่ะ น้องหญิงก็ติดตั้งเป็นแม็กไลเนอร์ของทาง MG มาให้นะคะ มีโลโก้ MG ขนาดใหญ่ตรงกลางเลยค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ สามารถบรรทุกของหรือว่าจุของได้เยอะด้วยนะคะคันนี้ แล้วก็ลึกด้วยค่ะ แล้วก็ในส่วนของฝาท้ายค่ะ ติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยค่ะ เป็นที่ครอบฝากระบะท้ายแบบนี้นะคะ สีดำขนาดใหญ่แบบนี้มาพร้อมกับโลโก้ MG ขนาดใหญ่ด้วยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ Extender แบบนี้เลยค่ะ ไฟท้ายของเขานะคะ เป็นไฟท้ายตรงนี้นะคะเป็น แอล อี ดี นะคะ แล้วก็หลอดไส้ตรงไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นปกติเป็นฮาโลเจนปกติเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ ก็แต่ว่าก่อนที่จะไปดูภายในเนี่ยน้องหญิงจะ นำกุญแจของ MG Extender ให้ดูนะคะ กุญแจ MG MG Extender ของรุ่น C คันนี้เนี่ย จะให้เป็นกุญแจแบบ jackknife key แบบนี้นะคะ เป็นกุญแจที่สามารถเก็บดอกกุญแจได้ แล้วก็สามารถปลดล็อกรถเป็นกุญแจรีโมทนะคะ ปลดล็อกรถล็อกรถ แล้วก็สามารถเรียกหารถได้ด้วยค่ะ ซึ่งจะมีกุญแจแบบ jackknife key ให้ดอกนึง แล้วก็เป็นกุญแจธรรมดาให้ดอกนึงนะคะ และนี่เป็นภายในของ MG Extender ของเราค่ะ แล้วก็แคปนะคะ สามารถเปิดได้แบบนี้เลยค่ะ น้องหญิงก็ใส่เป็น เบาะแคปให้แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นผ้ายางกระดุมแบบนี้ แล้วก็ด้านล่างผ้ายางเนี่ยก็จะเป็นพรมของ MG ของเขานั่นเองค่ะ แล้วก็ภายในของเขาเนี่ยจะเป็นโทนสีดำแล้วก็เป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว MG Extender GC รุ่น C ของพี่พันธ์นะคะ ซึ่งพี่พันธ์เนี่ยได้ไปในราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ซึ่งเดือนกันยานะคะ ราคาของรุ่นนี้เนี่ยจะปรับขึ้นเป็น ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ยในรถราคาไม่เกิน หกแสน ขนาดนี้เนี่ยสามารถติดต่อน้องหญิงมาได้นะคะ ดาวเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็ผ่อน เริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ หน้าสูงสุด แปดสิบสี่ งวดเลยค่ะ หรือลูกค้าท่านใดอยากจะดาวมากกว่านี้ หรืออยากได้แคมเปญอื่นๆเนี่ยก็สามารถติดต่อน้องหญิงมาได้เดี๋ยวหญิงให้ช่องทางการติดต่อไว้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยน้องหญิงขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะคะ มาพบกันใหม่คลิปหน้าว่าหญิงจะพาตัวรุ่นไหนมารีวิว สีไหนมารีวิวฝากทุกคนติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องหญิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ